สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมเดินออกจากโรงเรียนออกจากหมู่บ้านโอ้โห ไกลเป็นกิโลกิโลเลย ไปไหนกันมาครับลูก
ไปสวนชุมชน
ไปดูสวนชุมชน อ๋อเนี่ยฮะ ผมมาดูว่าเด็กๆเขามาทำอะไรกันที่นี่นะครับ ไปไหนมาลูก นี่ เด็กๆมีของเล่นไปด้วยนี่อะไรเอ่ย <laughs> คือคุณครูพาเด็กๆมาที่สวนของชุมชน ของส่วนรวมนะครับนี่ตอนนี้เด็ก หิ้วกล้วย โอ้กล้วยน้ำว้าหวีเครือใหญ่เลย เนี่ยครับ บวรสร้างสุขนี่เห็นป้ายไกลๆนะครับ นี่เป็นสวน ชุมชนทุกคนเป็นเจ้าของนะครับนี่อยู่ห่างจากโรงเรียนประมาณสัก กิโลหนึ่งได้นะครับคุณครูครับตรงนี้คืออะไรครับฮะ
ตรงนี้คือสวนชุมชนทุกคนเป็นเจ้าของใครก็ได้ค่ะ สามารถที่จะเก็บไปกินได้เลยค่ะ ทุกคนจึงเป็นเจ้าของทั้งหมดค่ะ
อ๋อแล้ววันนี้คุณครูพาเด็กๆมาทำอะไรครับ
วันนี้นะคะพาเด็กๆมาช่วยกันทำความสะอาดสวนตัดหญ้ามาเก็บหญ้ามาถอนหญ้าแล้วก็ตัดกล้วยไปกินด้วยค่ะเมื่อกี้เด็กๆแบกกล้วยไป
แล้วแนวคิดนี้มาจากไหนครับอาจารย์ครับ
มาจากหลวงพ่อค่ะ พระครูเขมสุทธิธรรมค่ะ เจ้าอาวาสวัดเมงรายมหาราชค่ะ ท่านเป็นคนที่ทำโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ โดยการสร้างสวนขึ้นมา2สวน คือสวนชุมชนทุกคนเป็นเจ้าของกับอีกสวนหนึ่งก็คือสวนปันสุขค่ะ ต่างกันตรงที่ว่าสวนปันสุขด้านนี้จะเป็นในพวกพืชผัก เราสามารถหมุนเวียนมาปลูกตรงนี้นะคะ จะเอาเก็บไปทำเป็นอาหารประกอบที่บ้านหรือว่าที่โรงเรียนเนี้ยได้หมดทุกคนค่ะ
ครับ
อีกสวนหนึ่งตรงด้านนี้ก็เป็นผลไม้ยืนต้นที่สามารถปลูกแล้วมันมีชีวิตที่ยาวยืนต้นอยู่ได้นาน สามารถเก็บได้กินตลอดทั้งปี นอกจากว่าผลไม้ยืนต้นแล้ว ความคิดของหลวงพ่อก็ยังต้องมีอาหารตาด้วย อาหารตาในที่นี้ก็คือมีดอกไม้ก็มีพญาเสือโคร่งที่ปลูกอยู่ตอนนี้กำลังออกดอกอยู่ด้านในค่ะ
อ่า ครับ
ใครก็ได้ค่ะ ทุกคนเป็นเจ้าของหมดในชุมชนแม้แต่คนข้างนอกที่ขึ้นมาก็มาเก็บกินได้ค่ะ
ในชุมชน ไม่ต้องมีใครมาคอยควบคุม
ไม่ต้องค่ะ
กำกับดูแล
ไม่มีค่ะ
ว่าใครจะเก็บมากเก็บน้อยอะไรอย่างเงี้ย
น้อยได้ค่ะ แล้วแต่เราค่ะเก็บได้ตามความที่เราต้องการเลยค่ะ
ครับ ครับ
ไม่มีการควบคุมไม่ต้องเสียตังค์ไม่ได้คิดอะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะ
อ๋อครับ
ผลลัพธ์ที่กลับมานะคะ ก็อันดับแรกเลยโรงเรียนเนี่ยได้ประโยชน์เพราะว่าเด็กๆเนี่ยได้มาในสวนชุมชนก็มาตัดกล้วย
ครับ
กล้วยก็ไปเป็นผลไม้ทำขนมแปรรูปได้หลายอย่าง และชาวบ้าน
ครับ
ก็มาเก็บไปทำเป็นอาหารวันถึงวันพระก็เอาไปทำถวายให้กับพระหรือชาวบ้านที่นี่นะคะเขาจะเก็บกันแค่พอกิน
อืม ครับ
คือเขาก็จะนึกถึงคนอื่นด้วยครอบครัวอื่น เขาไม่ได้เก็บว่าอุ๊ยฉันต้องเอาไปขายเลยอะไรแบบนั้นเขาเก็บแค่เอาไปประกอบอาหารพอกินของเขาเท่านั้นค่ะแขกใครไปมาก็แนะนำเขาบอกว่าที่นี่เรามีสวนเขาก็อยากจะมาเที่ยวแล้วมาดูแล้วเขาเก็บไปกินเอาไปเป็นคันรถเลยนะคะเพราะกล้วยเยอะมากนี่คือที่มาที่ไปของสวนชุมชนกับสวนปันสุขค่ะ
อ่าครับ ครับ อ่าครับ ครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ ครับ นี่เด็กๆวันนี้มาช่วยกัน ตัดหญ้าเหรอครับ โอ้โหเด็กๆเรียบร้อยมากเลย
ไปเด็กๆกลับโรงเรียนกันลูกป่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวเด็กๆกลับไปผมก็จะเข้าไปชมในสวนนะครับนี่มีจอบ มีไม้กวาดมาด้วย ครับ